สวัสดีครับ ผมพลนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เรามีได้ลองรีวิวตัว Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ กันไปนะครับ วันนี้ผมมี Accessory นะครับ หรือว่าอุปกรณ์แต่งรถบางอย่างนะครับ เอามาแกะกล่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าวันนี้เรามีอะไรให้ดูกันบ้าง ไปครับ โอเคครับ จากที่เราได้มีสินค้าเข้ามาตัวนี้นะครับ ผมสั่งออนไลน์มานะครับ จากตัวนี้เลยนะครับ ยี่ห้อ BIKERS นะครับ ก็หลายท่านน่าจะพอรู้จักนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยซื้อผลิตภัณฑ์ของ BIKERS มาใส่เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาแกะดูด้วยกันนะครับ ว่าในเนี้ย มันให้อะไรมาบ้างกล่องใหญ่เหมือนกัน นะ โอเค เดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ แกะเลย เป็นกล่องแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็แพ็คมันแน่นหนามากนะครับ สิ่งที่ได้มาในกล่องนะครับ มีแค่สามชิ้นเท่านั้นนะครับ ที่ผมสั่งไว้นะครับ พอดีผมสั่งออนไลน์ไว้ นี่ดูเขาใส่กล่องมาใหญ่มากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดึงออกมาดูกัน อันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งนะครับ มีเป็นกันล้มนั่นเอง มีอยู่สองอันสองกล่องนะครับ เป็นหน้าและหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ชิ้นที่สาม หมดแล้ว สามชิ้นนะเนี่ยนะฮะ ตัวนี้กันล้มของ BIKERS นะครับ และตัวนี้เป็นกรอบทะเบียนนะครับ นี่ก็กรอบทะเบียนของ BIKERS สินค้าที่เราได้มานะครับ ก็เป็นตัวกรอบป้ายทะเบียนนะฮะ ตัวนี้กรอบป้ายทะเบียนสีอะไรเอ่ย เป็นรุ่นเนี่ยนะฮะ กรอบป้ายทะเบียนพรีเมียมนะครับ ตัวนี้สีแดงนะ โอเค เป็นสีแดง เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวแกะดูพร้อมกันนะครับ ในนี้ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งรถจักรยานยนต์นะครับ วิธีใช้ขนาดบรรจุผลิตในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็กล่องมาพรีเมียมดีมากแข็งแรงนะครับ มีพลาสติกมาสวยงามสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดกันล้มล้อหน้านะครับ ชุดกันล้มล้อหน้ารหัส เอช ศูนย์ เก้า ห้า หก นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็ชุดกันล้มล้อหลังนะครับ ตัวนี้สำหรับ Honda New X-ADV นะครับ เขาระบุมา นี่ก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะ ผมสั่งมาเป็นโทนแดง รถผมมันเป็นสีเทานะ แต่ว่าผมอยากได้สีแดงมาตัด ก็เลยสั่งตัว part ที่เป็นสีแดงมาตัดให้มันดูมีสีสันขึ้นมาสักหน่อยนะครับ สติกเกอร์อีกสองแผ่นนะครับ เขียนว่า BIKERS นะครับ แล้วก็มีใบเสร็จนะ มีใบเสร็จมา ราคานะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้นะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตัวกรอบป้ายทะเบียน และตัวกันล้มนะครับ อันละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สองอันก็ สามพันเก้าร้อย แล้วนะครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี้ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตืดๆนะครับ เขาติดสติกเกอร์มา มั่นใจได้ว่าเป็นของใหม่นี่ผมตัดแล้ว มาดูกัน โอ้มีน้ำหนักนะเนี่ยโอ้หนักเลยแหละมีมันก็เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะแล้วก็มีเป็นคู่มือการติดตั้งมาให้ด้วยอยู่ในกล่องในกล่องก็มีฟองน้ำ มาแล้วก็หมดแล้วนะครับอันนี้ผมปิดไว้ตัวนี้เป็นห่อ บับเบิ้ลกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเท่าที่ ดูลักษณะการกระแทกดีมากนะครับดีมากจริงๆ สำหรับท่านใดสนใจลองเข้าเว็บไซต์เขาดูนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะผมซื้อมาใช้เองนะครับอันนี้ก็เห็นในเว็บมันสวยดีนะเราก็เลย ซื้อมาใช้เองสนใจก็ซื้อเองเลย นี่ อ๋อสีแดง ก็จะเป็นตรงมุมนี้นะครับที่เป็นสีแดง นะมองสะท้อนกับไฟลองดูนะครับสวยงามจริงๆ ครับคร่าวๆส่วนการติดตั้งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีในคลิปหน้านะครับวันนี้เรามา unbox แกะกล่อง ของที่เราจะเอามาแต่งรถเราก่อนนะครับ มันเป็นอลูมิเนียมนะเป็นโลหะ ผมว่างานดีมากๆนะครับ งานดีมากเลยนะครับมีความกึ่งเงานะครับไม่ไม่ถึงกับเงาแบบ แวบมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ด้านซะทีเดียวนะครับเป็นกึ่งเงา แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพวกรูสกรูยึดหลายรูมากนะครับอันนี้อาจสามารถไปดัดแปลงได้นะครับติดตั้งตามความเหมาะสมได้นะครับตัวนี้น่าจะใส่ได้กับรถหลายๆรุ่นนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น X-ADV นะครับเพราะว่ามันมีรูอยู่หลายรูเหมือนกันท่านสามารถเอาไปใส่รถคันอื่นได้นะครับมุมตรงนี้มีความคมเล็กน้อยนะครับอันนี้ลบคมมาให้แล้วนะครับไม่อันตราย ไม่อันตรายเท่าไหร่ นะแต่ถ้าโดนจังๆก็เข้าอยู่นะครับมันแต่ว่าลบคมมาให้แล้วลบคมมาดีมากนะครับ ความบาดของตัวโลหะไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับถือว่าปลอดภัยนะผมดูแล้วเนี่ยผมจับให้ดูปลอดภัยดีมากนะครับทำมาดีเลยแหละตัวนี้ สองพัน ทอนสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอเคเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็นกันล้มหน้านะครับรหัส เอช ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า หก นะ จริงๆจะเรียกว่ากันล้มก็ไม่ได้เพราะใส่ไปรถมันก็ยังล้มได้อยู่ดีนะเรียกว่ากันถลอกดีกว่าแต่เขาก็เรียกว่ากันล้มกันนั่นแหละนะครับไม่ใช่ใส่แล้วรถไม่ล้มนะไม่ใช่ ก็เป็นตัวนี้ของ BIKERS สีแดงนะครับมาเรามาแกะดู ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ครับเดี๋ยวมาตัดตรงนี้เลย นะเป็นของใหม่แน่นอนนะครับยังติดตัวสติกเกอร์ของ ทางแบรนด์อยู่เลยนะครับเปิดมากล่องก็ทำดีมากเลยนะแข็งแรงคือดูพรีเมียมมากตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองพัน บาททอนห้าสิบ บาทในนี้ก็จะมีคู่มือให้เหมือนกันนะครับมีคู่มือให้ หนึ่งชุดนะครับ โอเคก็บับเบิ้ลมาอย่างดีเหมือนกันดีมากดีมาก อ่าเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยดีกว่านะเดี๋ยวผมแกะให้ดู ลืมไปว่าเตรียมจะชั่งมาชั่งให้ดูจริงๆจะเอาน้ำหนักไป ประกอบการตัดสินใจไหมผมว่าก็ไม่นะ เรารู้น้ำหนักไปก็เท่านั้นแหละเพราะถ้าเราชอบความสวยของมันเราก็ซื้ออยู่ดีถูกไหมครับ อืมนี่มีเป็นโลหะนะสวยมาก โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองมาชั่งดูเล่นๆนะครับซึ่งน้ำหนักกี่กรัมมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินใจของเราเท่าไหร่เนาะเพราะว่าถ้ารูปแบบมันสวยเราชอบเราก็ซื้อมาใส่นะครับน้ำหนักมันก็รู้ไปอย่างนั้นแหละครับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับตัวนี้ผมอ่านให้ฟัง สี่ร้อยเก้าสิบห้า กรัม ก็โอ้โหเกือบครึ่งโลเหมือนกันเนาะแต่มันก็หนักครับเพราะมันต้องเป็นแข็งแรงอะนะมันก็ต้องแข็งแรงแหละครับเนี่ยมันเป็นตรงนี้เป็นโลหะนะครับเสียงฟังเสียงดูเป็นโลหะนะ สวยมากสวยมาก สีแดงถูกใจมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปใส่ นะ สำหรับคลิปเดี๋ยวเรามาใส่กันต่อไป อี พี ต่อไปนะครับวันนี้เรามาแกะกันดูโอเคไปตัวต่อไป สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันล้ม ล้อหลังนะครับไปใส่ที่ล้อหลังนะครับเมื่อกี้จะเป็นตัวล้อหน้าอ่ะแกะไปเลยนะครับ อ่ามาก็เหมือนกันนะใส่กล่องมาแข็งแรงมีบับเบิ้ลห่อมาแล้วก็มีคู่มือมาให้หนึ่งชุดข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะบับเบิ้ลดูตัวนี้จะยาวกว่าตัว หน้าสักเล็กน้อยนะครับมันจะใหญ่กว่าด้วย นิดนึงแล้วก็จะให้ความรู้สึกว่ามันยาวกว่าไหมเดี๋ยวผมวัดให้ดูนิดนึงนะครับนี่ตัวนี้หน้ามันจะสั้นกว่านิดนึงแล้วก็หลังส่วนเรื่องความใหญ่ผมว่าเท่ากัน นะครับมิติเท่ากันนะครับแต่ว่าอยู่ที่ความยาวนะ นี่ โอเค น้ำหนักของตัวนี้เป็นยังไง รู้ไว้ซะหน่อยละกัน ล้มหรือเปล่าเดี๋ยววางดูคร่าวๆนะ ประมาณห้าร้อยสามสิบแปดอ่ะล้มละห้าร้อยสามสิบแปดกรัมนะครับ ก็แน่นอนมันทำให้รถเราหนักขึ้นมาอีกหนึ่งกิโล มีผลไหม ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะรวมกับตัวแผ่นป้ายทะเบียนนะตัวนี้กรอบ กรอบแผ่นป้ายทะเบียนนะครับเดี๋ยวชั่งด้วยเลย ตัวนี้ ก็มีน้ำหนักของมันนะ โอ้โหนี่ก็สี่ร้อยเก้ากรัมนะฮะโอ้ก็สี่ขีดอยู่นะ ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยเกือบครึ่งกิโล โอ้โหเบ็ดเสร็จไอ้สามตัวนี้รวมกันซัดไปโลครึ่งแล้วนะครับ ไม่เบาเหมือนกัน ครับก็มา unbox แกะกล่องให้ดูนะครับว่าเราเริ่มเอาของแต่งเข้ารถเราแล้วนะครับหลังจากเคยบอกว่าจะไม่ค่อยใส่ของแต่งเอาเท่าที่จำเป็นอันนี้ก็ของจำเป็นนะผมว่าก็ของจำเป็นเผื่อล้มขูดล้มแปะอะไรเล็กๆน้อยๆคือมันไม่มีใครอยากให้ล้มหรอกแต่ถ้าเผื่อมันจะต้องมีนิดๆหน่อยๆเอาเป็นแบบล้มแปะล้ม นิดนึงแล้วกันผมว่ามีซะหน่อยก็ช่วยได้นะอันนึงก็ตีไป สองพัน มันมีหลายหลายทรงนะหลายราคานะครับอันนี้ตีไปอันละ สองพัน บาทผมว่าโอเคถ้ามันมีอะไรเราก็มาเปลี่ยนได้นะผมว่าก็ใช้ได้อยู่เนาะมีสามชิ้นตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือโอกาสได้มาแกะกล่องให้ดู มีสั่งไว้อีกนะผมสั่งไว้อีกของแต่งเดี๋ยวทยอยมาเรื่อยๆนะครับยังไงเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมมาแกะอีกแล้วก็มาลุ้นกันว่ามีอะไรแล้วสุดท้ายเดี๋ยวผมทำ อี พี ประกอบเข้าไปที่รถนะครับ Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ นะฮะตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละตัว New นี่แหละนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม ได้ลองทำคลิปดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเราจะมาแกะกล่องแล้วก็จะมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับยังไงเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราก็จะมาได้ลองติดตั้งเข้าไปที่ตัว Honda X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ของเรากันนะครับสำหรับท่านที่สนใจตัวสินค้าพวกนี้นะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมไม่ได้ขายนะผมก็สั่งจากเว็บไซต์ของเขาเองนะครับยี่ห้อ BIKERS นะครับท่านลองไปเช็คดูจากออนไลน์ก็ได้นะครับสินค้าผมว่างานเขาดีอยู่นะดูแล้ว ผมว่าสมราคานะท่านก็ตัดสินใจเอาดูแล้วกันนะครับจากการที่ผมลองแกะให้ดูนะฮะลองเข้าไปที่เว็บไซต์เขาก็ได้นะครับแล้วยังไงก็ติดตามไปเรื่อยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ